ยิ่งศีลละเอียดเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งทรมาน ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นสภาวะเผากรรมเนี่ย กระทบในขณะปัจจุบันด้วย กรรมในอดีตด้วย กรรมบางกรรมเนี่ยมันไม่ส่งผลทางมโนกรรมก็จริง สังเกตดูไหมใครที่เข้า ถึงสภาวะตัวนี้เวลาไปเดินบิณฑบาตนี่บางทีความคิดหรือมโนกรรมไม่มี แต่เดินไปเนี่ยขาอ่อนยวบเลย เพราะมันนานหลายภพชาติมาแล้วมันจำไม่ได้ ทางด้านสัญญามันจำไม่ได้ แต่ทางกายนี่ส่งผล ขาอ่อนไปหมดเดินไปเนี่ย เหมือนเราไม่ได้คิดอะไรแต่ขาอ่อนยวบลงเลย ไม่ต้องไปคิดหามันหรอกมันจะผุดขึ้นมาเองต่อไปเนี่ย แม้ไม่คิดมันก็คิดของมันเองกรรมเก่าๆเนี่ย ภายในชาตินี้เนี่ยมันจะจำได้เรื่องสัญญา ที่เราไปทำกรรมอะไรไว้เนี่ย ยังไงก็ต้องเจออยู่ดีหนีไม่พ้น สำหรับคนที่มีกำลังนะกรรมเก่าๆที่เราเคยทำไว้จะผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา วิธีแก้ก็คืออยู่กับลมหายใจ อย่าไปคิดซ้อนคิดอย่าไปเอาความคิดแก้ความคิดมันไม่จบอย่าไปข่มมันไว้ กรรมจะดีไม่ดีก็ตาม ความคิดหรือมโนกรรมจะดีไม่ดีก็ตามปล่อยให้มันผุดออกไป เดี๋ยวอะไรไปข่มมันไว้ยิ่งข่มก็ยิ่งไม่หมด มันจะเป็นภพซ้อนภพภพดีทับภพชั่วภพดีทับภพชั่วทับซ้อนทับซ้อน เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ ภพชาติก็จะทับซ้อนทับซ้อนหนาขึ้นหนาขึ้น วิธีแก้ก็คือการมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ตัดกระแสมโนกรรมพวกนี้ออกไป คืออย่าไปยุ่งกับมัน <coughs> ต่อไปยิ่งจะเห็นชัดมาก ยิ่งทรมานมากต่อไปนี่ ยิ่งศีลสมาธิปัญญามีกำลังมากเท่าไหร่ นี่เขาเรียกว่าจิตรวม รวมว่าศีลสมาธิปัญญารวมลงเป็นหนึ่ง บางทีก็ไหลไปปรุงกับมันแต่รู้สึกตัวเร็ว ยิ่งจะทรมานมัน นี่ตอนจะกินข้าวยิ่งทรมาน สังเกตดูไหมใครที่จิตละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยมันจะร้อนเหมือนนั่งในเตาอบเลยสั่นไปหมดเหมือนจะเป็นลมเลยแสบหนังไปหมดนะ คนเยอะๆเข้ามาในศาลาเนี่ย แต่ถ้าไปอยู่คนเดียว อาการนี้ก็จะอ่อนกำลังลง ถ้าไปอยู่คนเดียวจะอ่อนกำลังลงแต่ก็ยัง สภาวะเผากรรม กับการเสียดแทงภายในก็จะมีเหมือนเดิมแต่มันอ่อนกำลังลงพอเข้าใกล้คนปั๊บเนี่ย อาการตอนนี้จะเริ่มรุนแรงขึ้นเพราะเรายังมีอุปาทานอยู่ คนที่ยังมีอุปาทานอยู่ จิตมันก็จะส่งออก ส่งออกก็เพิ่มความรุนแรงตัวนี้ขึ้นมาอีกพอรู้สึกตัวว่าเฮ้ยกูไปตำหนิเขาแล้วนี่ว่าถอยกลับมาถอยกลับมาสภาวะพวกนี้ มันจะแยกกันออกกับเรามีเหมือนเดิม แต่เรากับสภาวะนั้นจะแยกกันออกเรียกว่าแยกรูปแยกนาม แยกความคิดออกจากเราแยกอารมณ์ออกจากเราทั้งนั้นที่มันอยู่ในตัวเรา เราก็จะเห็นมันชัดขึ้น ฝึกสติให้มันมีกำลังไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะแยกออกแยกออกชัดขึ้นชัดขึ้น นี่เอาให้มันถึงพร้อมพวกเรา มีแน่นอน การหลุดพ้นนี่มีแน่นอน